ขอนิดนึงครับ คือเวลาเทรดจริงอะบางที price action มันเกิดแล้ว แต่มันก็ไม่วิ่งไปไหนนาทีมันไป sideway เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะหยุดไปเลยไหมหรือว่า
หยุดเลยครับพี่นี่เลยครับเงื่อนไขนี้เลย
อืม
นี่ครับ ข้อนี้เลยพี่ คือเราตั้งเกณฑ์ไว้เลยถ้าเราเล่น time frame เล็กครับ อย่าให้มันเกินครึ่งชั่วโมง 30 นาทีถึง 40 นาที ถ้ามันเกินปุ๊บ มันคือ sideway เราควรตัดสินใจเก็บกำไรหรือไม่ก็ตัดขาดทุนทิ้งไปเลยครับ สมมติว่าเราตั้ง TP 500 เราเข้าเทรดไปแล้ว มันสัก 30 นาทีแล้ว มันติดลบแล้วกัน ผมยกตัวอย่างเรื่องการติดลบ สมมติมันติดลบสัก 200 แล้ว เราตัดทิ้งไปเลยครับ 200 จุด มันคือ sideway แล้วครับ ถ้า 30 นาทีมันยังไม่จบ เราตีความมันคือ sideway เทคนิคเรามันจะแพ้ sideway ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไปชน TP เราก็จริงอะแต่เทคนิคเราอะมันควรที่จะพุ่งไปชน TP ไม่ก็ SL ในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงเลยครับ ถ้าเกินปุ๊บตัดสินใจได้เลยเก็บ TP ก่อนหรือตัด SL ก่อนได้เลยครับ ต้องโน้ตไว้หลักๆเลยครับ เพราะว่าข้อดีข้อเสียของท่าเทรดเราอ่ะมันคือเก่งตอนเป็นเทรนคือถ้ากราฟเป็นเทรนผมเชื่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย40นาทีเนี่ยผมตั้งเผื่อด้วยซ้ำ20นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันควรจะจบเข้าปุ๊บออเดอร์มันไม่ TP ก็ SL แน่นอน ถ้าเกินนั้นปุ๊บเราตีความว่ามันคือ sideway แล้วตัดออเดอร์ทิ้งได้เลยครับ